สาวอิ๋วลองมาแชร์สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าการเปิดสร้างรายได้อย่าลืม 1. ลงคลิปให้เป็นต้นฉบับของตัวเองมากที่สุด จะได้ไม่ติดต้นฉบับน้อย ข้อที่ 2 ตรวจสอบคลิปก่อนลงทุกครั้งว่ามีอะไรที่ละเมิดภายในคลิปไหม จะได้ไม่เสียเวลาต้องมาลบทีหลังนะคะเพื่อนจ้า ข้อที่ 3 ลงคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์หรือตอบกลับคอมเมนต์ของเพื่อนๆด้วยนะ เพื่อดันคลิปของตัวเอง แล้วอย่าลืมไปดูคลิปของเพื่อนด้วยนะ ที่สำคัญต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหานะคะ เพราะนั่นจะทำให้เราเสี่ยงที่จะโดนปิดกั้นการมองเห็นจ้า ข้อที่ 4 ตรวจสอบคุณภาพเพจทุกวัน 1. ดูที่กระดิ่งแจ้งเตือน 2. ไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน เข้าไปที่กล่องข้อความการสนับสนุนนะคะ แล้วไปที่การแจ้งเตือนของคุณค่ะ ข้อที่ 3 เข้าไปที่แดชบอร์ดและเช็คคุณภาพเพจทุกวันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า หากมีการละเมิดให้ลบออกทันทีค่ะ เพราะส่งผลต่ออนาคตแน่นอน